ระบบแจ้งเตือนนะครับ เกินความเร็วเกิน แปดสิบ กิโลเมตรนะครับ เป๊ะๆเลยนะครับ เตือนแบบ ไม่หยุดเลยนะครับผม ใช้งานได้ดีมากเลยนะครับ เมื่อเราเลี้ยงไฟเข้าไปแล้วนะครับ เสียบไฟเข้าไป ตัวนี้จะอยู่ในขั้นประมวลนะครับ เดี๋ยวรอมันประมวลสักครู่นะครับ ว่าเมื่อประมวลเสร็จแล้ว เอ่อ มันจะขึ้นหน้าตาเป็นแบบไหนนะครับ จะใช้เวลาประมาณสักไม่เกินหนึ่งนาทีนะครับ หลังจากที่มันประมวลเสร็จแล้วนะครับ หน้าตามันจะขึ้นเป็นแบบนี้เลยนะครับผม พร้อมที่จะใช้งานแล้วนะครับ โหมดที่หนึ่งนะครับ ตั้งค่าแจ้งเตือนความเร็วเกินนะครับ ปรับลดแจ้งเตือนความเร็วเกินนะครับ วิธีการนะครับ เอ่อ มันจะมีปุ่มการตั้งค่าอยู่แค่ปุ่มนี้เองนะครับ กดนะครับ กดเข้าไปนะครับ กดหนึ่งครั้งนะครับ เข้าสู่โหมดที่หนึ่ง แล้วก็เลื่อนเครื่อง เลื่อน เลื่อน เลื่อนตัวนี้นะครับ บวกขึ้นไป เพื่อปรับทีละห้านะครับ ปรับทีละห้า อ๋อ มันหลุดนะครับ เดี๋ยวเข้าอีกทีนะครับ กด กดเข้าโหมดที่หนึ่งอีกที ฟึบเข้าไปนะครับ แล้วก็กดบวก มันจะบวกทีละห้า นั่นหมายความว่า ร้อย ร้อยห้า ร้อยสิบ ร้อยยี่สิบ นะครับ ผมก็จะปรับไว้ที่สักแปดสิบนะครับ ปรับลดนะครับ ปล่อยค้างเลยครับ เรียบร้อยครับ การตั้งค่าความเร็วเกิน ถ้าขับรถ ที่ แปดสิบ กิโลเมตร มันจะแจ้งเตือนทันทีนะครับ เดี๋ยวเราลองไปขับรถกันดูนะครับ ว่ามันจะเตือนอย่างที่บอกหรือไม่ เดี๋ยวผมจะเร่งความเร็วนะครับ ให้เกิน แปดสิบ กิโลเมตรนะครับ แล้วจะดูว่าระบบแจ้งเตือนมันจะทำงานหรือไม่นะครับ ผมเร่งความเร็วแล้วนะครับ ระบบแจ้งเตือนนะครับ เกินความเร็วเกิน แปดสิบ กิโลเมตรนะครับ เป๊ะๆเลยนะครับ เตือนแบบ ไม่หยุดเลยนะครับผม ใช้งานได้ดีมากเลยนะครับ ความเร็วไปยี่ร้อยสี่ตรงกันเป๊ะๆเลย เยี่ยม โหมดที่สองนะครับ การปรับค่าความเร็ว ตัว speedometer ให้ตรงกับความเร็วของเลขไมล์จริงๆนะครับ ต้องใช้โหมดที่สองนะครับ ความหมายของมันคือ ถ้าเราขับไปแล้วเราสังเกตดูว่าความเร็วที่ขึ้นไม่ตรงกับเรือนไมล์ที่แท้จริง สามารถใช้โหมดที่สองนี้นะครับ ปรับแบบนี้ครับ กดเข้าโหมดเลยนะครับ กดยุบเข้าไปนะครับ หนึ่ง สอง แล้วก็เลื่อนวงล้อขึ้นนะครับ มันจะบวกทีละหนึ่งทีละสองไปอย่างนี้นะครับ บวกไปจนถึงยี่สิบนะครับ จนถึงยี่สิบแล้วมันก็จะลด ลดลงมานะครับ เป็นลบ หนึ่ง ลบสอง ลบสาม ลบสี่ ไปจนถึงลบยี่สิบ แล้วจะก็มาบวกใหม่นะครับ เนี่ยครับ อย่างนี้นะครับเนี่ยฮะแล้วมันก็จะมาบวกนะครับ ปรับได้เลยครับจะบวกที่เท่าไหร่นะครับก็ใช้วิธีสังเกตนะครับเดี๋ยวผมจะปรับเป็นค่าศูนย์ไว้นะครับ ค่าศูนย์ค่าเริ่มต้นก่อน นะครับปล่อยเลยครับ บันทึกเรียบร้อยจากนั้นเดี๋ยวไปขับดูจริงๆว่าถ้า ตัวเลข speed นะครับ น้อยกว่าความเป็นจริงนะครับเราก็กดปรับบวกลบจากที่โหมดที่สองนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าสู่โหมดการตั้งค่าโหมดที่สามนะครับหนึ่ง สอง สามนะครับแล้วก็กดเครื่องหมายเพื่อเข้าโหมดนะครับโหมดที่สามเป็นการตั้งค่า attitude นะครับ โหมดนี้นะครับ ไม่รู้ว่าการใช้งานมันทำอย่างไรนะครับก็สรุปว่าใช้งานไม่ได้ไม่ได้นี่กับกับในเมืองไทยนี้นะครับหรือว่าถ้าถ้าใครใช้เป็นก็ลองมาปลดกดปรับตั้งค่าตรงนี้ดูนะครับ ผมคืนค่ามันไปที่ศูนย์นะครับ ผมจะคืนค่าไปที่ศูนย์นะครับเป็นศูนย์ศูนย์ศูนย์ทั้งหมดนะครับ โอเค โอเคเอ่อถ้าจะเคลียร์เป็นศูนย์มันจะกดนานนะครับมันจะยืดเยื้อนะครับก็เดี๋ยวกด reset ก็ได้นะครับอันนี้ผมขอออกเลยนะครับ ออกก็กดแช่นะครับ เรียบร้อยนะครับ การตั้งค่าโหมดที่สี่นะครับโหมดที่สี่เป็นการตั้งค่า time zone นะครับกดเข้าไปเลยนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับแล้วก็เข้าสู่โหมดนะครับ มันจะลบมันจะลบ ไปจนถึงห้านะครับ แล้วก็มาเริ่มต้นที่บวกนะครับสาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าพวกนี้นะครับลบหนึ่งลบสองลบสามลบสี่ลบลบห้านะครับสรุปนะครับของไทยตั้งไม่ได้เพราะว่าของไทยมันจะต้องเป็นที่ลบเจ็ดนะครับดังนั้นผมก็จะคืนค่ามันไปที่ศูนย์เหมือนเดิมนะครับ แค่นี้นะครับ เรียบร้อยครับ โหมดที่ห้านะครับการรีเซ็ตอุปกรณ์นะครับ วิธีการนะครับก็แค่กดปุ่มนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วก็กดแช่ค้างข้างบนขึ้นไว้นะฮะสังเกตมือผมนะครับผมจะแช่ค้างไว้ แล้วก็ตัวเลขมันก็จะนับถอยหลังอย่างนี้นะครับ นับไปเรื่อยๆนะครับ รอมันระบบมันทำงานนะครับจนสิ้นสุดนะครับ เรียบร้อยครับ รีเซ็ตอุปกรณ์เรียบร้อยนะครับค่าเป็นศูนย์ทั้งหมดนะครับผม เอ่อ โหมดต่อไปนะครับเปลี่ยนจากกิโลเมตรเป็นไมล์นะครับ กดปุ่มนะครับกดปุ่มวงล้อนะครับกดแช่ลงไปสองวินะครับกดแช่หนึ่ง สอง เรียบร้อยครับเป็นไมล์นะครับ ต้องการเปลี่ยนกลับนะครับเป็นกิโลเมตรกดแช่ หนึ่ง สอง เรียบร้อยครับ โหมดปิดหน้าจอนะครับ ปิดสถานะด้านล่างนี้นะครับ วิธีการนะครับ เลื่อน ลูกวงล้อนะครับ ขึ้นไปข้างบน สาม วินาทีนะครับ หนึ่ง สอง สอง วินาทีหายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะแสดงเฉพาะตัวเลขความเร็วเท่านั้นนะครับ ต้องการดึงมันกลับมานะครับ กดซ้ำกลับไปอีกครั้งนะครับ หนึ่ง สอง กลับมาเรียบร้อยนะครับ โหมดสุดท้ายนะครับ โหมดแสดงทุกอย่างเลยครับ สถานะเวลาระยะทางนะครับ altitude แล้วก็เวลานะครับ เวลากับ altitude อันนี้คือ อันนี้คือ altitude อันนี้คือเวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีนะครับ มันจะสลับกันนะครับ วิธีนะครับ กด กดวงล้อนะครับ กดค้างลงมานะครับ หนึ่ง สอง เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวมันจะสลับเห็นไหมฮะ มันจะบอกทั้ง time เวลานะครับ บอกระยะทางนะครับ แล้วก็ อ่ะอ่ะอันนี้คือระยะทาง อันนี้เวลานะครับ ขอโทษที แล้วก็ เวลา แล้วก็ altitude นะครับ ด้านบนนี้ก็เป็น จี พี เอส นะครับ เรียบร้อยนะครับ